สวัสดีครับ เด็กผีบ้าบอลกับเต้วางบอลครับหนึ่งตัวเน้นวันนี้มาอีกแล้วครับ ไปดูว่ามีทีมไหนครับ ครับหนึ่งตัวเน้นวันนี้นะครับก่อนจะไปดู1ตัวเน้นนะผลงานนะครับเป็นยังไงบ้างนะครับ5วันติดแล้วนะครับนะหน้าช่องที่ให้ไว้ช่องทาง YouTube แบบนี้ยังไงครับถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมนะครับเต้วางบอลนะครับนะก็เมื่อวานนี้ที่ให้ไว้นะครับเป็นทางด้านของแฟรงก์เฟิร์ตนะครับก็นะสดชื่นกันนะในครอบครัวและหน้าช่องถ้าใครได้ตามนะครับนะแล้วก็ช่องทางไลฟ์สดนะฮะช่วงนี้อาจจะขึ้นไม่ได้นะช่องทาง TikTok นะครับนะยังไงถ้าขึ้นได้ก็นะครับใครเลื่อนผ่านมาเจอก็ยินดีต้อนรับมาพูดคุยกันนะครับช่วงเย็นนะ6โมงถึง1ทุ่มนะครับ2ทุ่มถึง3ทุ่มนะและใครต้องการเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับกับ เด็กผีบ้าบอลกับเต้วางบอลหน้าโปรไฟล์ใต้คอมเมนต์เข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันไม่ผิดหวังสดชื่นกันได้ครอบครัวทุกวันเลยนะครับนะยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับนะหนึ่งตัวเน้นนะครับวันนี้ประจำวัน ที่ศุกร์ที่24แล้วนะครับนะวันนี้นะหนึ่งตัวเน้นๆเลยวันนี้นะครับนะจะนับ6ไปด้วยกันไหมนะครับก็มาวันนี้แหละนะครับนะก็อยากจะให้มองทางด้านของบุนเดสลีกาแล้วกันนะครับนะเยอรมันนะครับทางด้านของวูฟบวกนะครับเปิดบ้านแล้วก็มาเยือนของนะไฮตันคีนนะครับนะน้องใหม่นะครับขึ้นมาตอนนี้ก็อยู่อันดับที่17นะครับวันนี้วูฟอยู่อันดับ7นะครับก็มาดูกันนะครับว่านะผลงานนะครับที่เคยเจอกันมาเมื่อนะปีที่แล้วนะครับวูฟไปเยือนนะครับชนะถึง 2-0 นะฮะวันนี้เล่นในบ้านนะครับก็นะไม่ต้องพูดถึงเลยว่าจะให้อยู่ทีมไหนนะฮะให้เอียงซ้ายไปอยู่ทางด้านของนะครับนะวูฟบวกแน่นอนนะครับนะ แล้ววันนี้นะครับนะทำการเล่นหน้าบ้านอย่างวูฟบวกเนี่ยนะที่เคยนะที่5แล้วหลังสุดก็ผลงานได้ดีนะครับชนะถึงนะครับ3นะครับแพ้2ก็ดูแล้วยังไงนะวูฟบวกดูดีกว่าแน่นอนวันนี้เล่นในบ้านด้วยนะไฮตันคีนมาเยือนนะครับส่วนใหญ่นะเกมเยือนนะจะแพ้ซะส่วนใหญ่นะมีชนะนะเกมเดียวนะครับนะเกมกับอุ่นเครื่องด้วยนะแพ้ท่าเบอร์ลินนอกนั้นแพ้รวดเลยนะไฮตันคีนคือเป็นเกมเยือนที่แย่นะครับนะวันนี้ก็นะครับมาอีก1เกมผมว่าน่าจะไม่มีแต้มออกไปแน่นอนไฮตันคีนนะอยากให้มองของทางด้านของนะวูบวกไม่ผิดหวังแล้วกันวันนี้นะครับ1ตัวเน้นๆเลยนะครับมานับ6ไปด้วยกันกับผมเด็กผีบ้าบอลกับเต้วางบอลนะครับมารวยๆปังด้วยกันนะครับและใครต้องการเข้ามาเป็นครอบครัวอย่างที่ผมบอกเลยมารวยๆปังกันในครอบครัวสดชื่นทุกวันแน่นอนนะครับนะเปิดใจเข้ามาแล้วกันนะการันตีความมั่นคงนะครับนะยังไงช่วงนี้นะครับนะก็ฝากนะครับไว้ด้วยวูบบวกมานับ6ไปด้วยกันกับผมแล้วกันนะครับนะช่วงนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ